เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างอารมณ์ดี โดยชี้ว่าทุกทีมที่ลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้กำลังขวัญผวา เนื่องจากแมนซิตี้ใกล้ได้เควิน เดอบรอยน์เพลย์เมคเกอร์คนเก่งคืนสนาม คล็อปป์พาทีมเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จในเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์กำราบนิวคาสเซิล 4-2 เมื่อวันจันทร์ที่ 1 มกราคม ขยับหนีแอสตันวิลล่าได้เป็น 3 แต้มโดยทั้งสองทีมลงสนาม 20 นัดเท่ากัน อย่างไรก็ดีก่อนเกมชนะสาลิกาดง คล็อปป์ถูกสื่อสอบถามถึงโอกาสลุ้นคว้าแชมป์ของแมนซิตี้ เนื่องจากเรือใบสีฟ้ากำลังจะได้เดอบรอยน์จอมทัพคนสำคัญหายเจ็บคืนสนาม ทุกอย่างสำหรับเราเป็นไปด้วยดีไม่มีอะไรให้ต้องสงสัย นายใหญ่ชาวเมืองเบียร์เอ่ย สัปดาห์ก่อนมันรู้สึกเหมือนกับว่าอาร์เซนอลจะหนีไปไกล สเปอร์สก็เคยหลุดฟอร์มแต่ตอนนี้พวกเขากลับมาแล้ว เควิน เดอบรอยน์กำลังวอร์มอัพทั้งประเทศกำลังเริ่มอกสั่นขวัญแขวน ทั้งนี้แชมป์พรีเมียร์ลีกเสียเดอบรอยน์ไปตั้งแต่เกมเปิดซีซั่น แต่เชื่อว่าพวกเขาจะได้ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมกลับมาลงเล่นได้ในเกม FA คัพรอบ 3 ต้อนรับการมาเยือนของฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์วันอาทิตย์นี้ ก่อนพาทีมเร่งเก็บแต้มในลีกเริ่มตั้งแต่แมตช์บุกไปเยือนสาลิกาดงในวันเสาร์หน้า แฟนๆลิเวอร์พูลและแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ